สวัสดีครับ สวัสดีลูกค้าที่น่ารักทุกท่านนะครับ วันนี้อยู่กับนุกรถขุด Channel by เซลนุกครับ กับบรรยากาศลมหนาวที่จังหวัดอุบลราชธานี ฤกษ์วันยามดี เก้านาฬิกาจุดศูนย์เก้า น นะครับ เก้านาฬิกาเก้านาทีนะครับ ฤกษ์วันยามดีส่งมอบ รถขุดคูโบต้า Kx ศูนย์สามสาม ตู้แอร์เจ้าช้างส้มของเรานะครับ วันนี้กับโปรโมชั่นพิเศษสุดนะครับ ให้กับคุณลูกค้า ตอนนี้นะครับพามาชมบรรยากาศในการส่งมอบแล้วก็การเจิมรถนะครับของเฮียสมควรนะครับ อีกหนึ่งบรรยากาศที่ส่งมอบรถขุดยอดขายอันดับหนึ่งของประเทศนะครับ ให้กับคุณลูกค้าไปขุดเงินขุดทองเข้าบ้านนะครับ กับเซลล์นุกครับวันนี้ ขอแสดงความยินดีกับคุณลูกค้าด้วยนะครับ ที่ได้รถมีประสิทธิภาพไปใช้ในหน้างานนะครับ ขอบคุณลูกค้าที่ไว้วางใจให้นุกเข้าดูแลนะครับสำหรับลูกค้าท่านใดนะครับ ที่สนใจโปรโมชั่น ออกรถศูนย์บาท ใช้ฟรี สาม เดือนกับเซลล์นุกนะครับ ก็โทรสอบถามกันเข้ามาได้นะครับ หรือว่า inbox เข้ามานะครับ ตามเบอร์โทรที่นุกแจ้งไปใน อี พี นี้นะครับสำหรับงานนะครับอ่าที่นุกพามาดูวันนี้นะครับทำไมเฮียถึงได้ออกรถขุดนะครับ เป็นงานทำไม้ล้อมนะครับ เขาเรียกว่ารับปลูกต้นไม้ใหญ่นะครับ แล้วก็จัดสวนสถานที่ต่างๆ ทั่วประเทศ ซึ่งจะนำรถขุดขนาด สาม ตันนะครับ ไปขุดหลุมนะครับ เพื่อปลูกต้นไม้นะครับ ก่อนหน้านี้ไปจ้างแล้วมันเกิดการสิ้นเปลืองนะครับ จึงตัดสินใจเช่าซื้อรถขุด เพื่อมาใช้ในหน้างานของตัวเองนะครับ ตอนนี้ซอกับเฮียกำลังทำการเจิมรถให้กับลูกชาย หัวแก้วหัวแหวนคันใหม่นะครับ วันนี้กับเซลนุกจัดให้รถขุดคันที่ใช่สำหรับคุณครับสำหรับตัวนี้นะครับเป็นเจ้าตู้แอร์นะครับ หนึ่งล้านสี่แสนหนึ่งหมื่นสามพัน บาทนะครับ ลูกค้าทุกกลุ่มลูกค้าดาว เจ็ดเปอร์เซ็นต์ เก้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ ตัวนี้ลูกค้าไม่ต้องจ่ายทางเราช่วยจ่ายให้นะครับ แล้วก็ฟรีทะเบียนพรบนะครับ ใช้ฟรี สาม เดือน จ่ายงวดแรกกุมภาพันธ์ หกเก้า นะครับ แล้วก็ยังไม่พอนะครับ ฟรีเคลมแพ็กเกจคูโบต้า maintenance อีก หนึ่งพัน ชั่วโมงนะครับ แล้วก็มาพร้อมระบบ คิส คูโบต้า Intelligent Solution ป้องกันการโจรกรรมตรวจวัดการทำงานนะครับ แล้วก็ในส่วนของอ่าโปรโมชั่นพิเศษวันนี้นะครับ ตั้งแต่พฤศจิกายนจนถึงธันวาคมส่งท้ายปีนะครับ สอบถามกันเข้ามาเยอะๆนะครับ เซลล์นุกรอให้บริการอยู่นะครับ ตอนนี้ก็ส่งประเมินอย่างต่อเนื่องนะครับ พรุ่งนี้ก็เดินทางส่งมอบต่อ วันนี้พาคุณลูกค้าแล้วก็ เอฟ ซี ที่น่ารักนะครับ ที่ติดตามช่องเล็กๆของนุกนะครับ นุกรถขุด Channel by เซลนุกนะครับ ขอบคุณมากๆนะครับ ที่มีลูกค้าที่โทรมาสอบถามเกี่ยวกับเรื่องรถขุดเล็กคูโบต้ากับนุกนะครับ ดีใจนะครับ แล้วก็ฝากช่องเล็กๆของนุกไว้ด้วยนะครับ <coughs> สำหรับค่างวดนะครับ ตอนนี้ลูกค้านะครับสามารถเลือกผ่อนได้สูงสุด เจ็ด ปีนะครับ แต่ว่าสำหรับเฮียเลือกเอา หก ปีนะครับ อยู่ที่คุณลูกค้านะครับ หรือว่าต้องการดอกเบี้ยพิเศษนะครับ หนึ่งจุดเก้าเก้า ลูกค้าดาวศักยภาพ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ หรือต้องการดาว สิบห้าเปอร์เซ็นต์ ดอกเบี้ย สี่จุดเก้าเก้า ผ่อนแค่ สี่ ปี ใช้ฟรี สาม เดือนก็มีนะครับ หรือว่าผ่อนกันยาวๆ แปด ปีนะครับ บอลลูน นะครับ เดือนละหมื่นกว่าบาทก็สอบถามเข้ามานะครับ สำหรับใครที่ไม่ได้กังวลเรื่องดอกเบี้ยนะครับ อยากผ่อนถูกๆผ่อนยาวๆนะครับ ก็สอบถามนุกกันเข้ามานะครับ นี่ก็จะเป็นบรรยากาศโดยรอบกับทีมงานลูกค้านะครับ ขอบคุณลูกค้ามากๆนะครับ ที่ไว้วางใจให้เซลล์นุกเข้าดูแลนะครับ สำหรับการรับประกันนะครับ ช่วงท้ายนะครับ อ่า ก็ฝากไว้ด้วยนะครับ ลูกค้านะครับ ตอนนี้รับประกัน สอง ปีหรือ สามพัน ชั่วโมง อย่างใดอย่างหนึ่งถึงก่อนนะครับ แต่ผมฟรีเคลมแพ็กเกจให้ หนึ่งพัน ชั่วโมง ศูนย์บริการครอบคลุมทั่วประเทศนะครับ ลูกค้าใช้งานอยู่ที่จังหวัดไหนนะครับ แจ้งสายด่วน หนึ่งเจ็ดสี่เจ็ด นะครับ อะไหล่แท้คูโบต้านะครับ แล้วก็ในส่วนของลูกค้าที่สอบถามนกเข้ามานะครับ ในส่วนของฟรีดาวน์อุปกรณ์พร้อมตัวรถก็ยังมีเหมือนเดิมนะครับ ใครที่ต้องการ ไฮดรอลิกเบรกเกอร์หัวแยกหรือว่า ออเกอร์หัวเจาะสว่านนะครับ ต้องการเช่าซื้อพร้อมกับตัวรถ หรือว่าบุงกีหรือว่า quick coupler อุปกรณ์ข้อต่อสวมไว้นะครับ ก็สอบถามนกกันเข้ามาได้นะครับ เราบริการส่งฟรีนะครับ สอบถามกันเข้ามาเยอะๆนะครับ สำหรับ อี พี นี้ลาไปด้วยในส่วนของการเจิมรถนะครับ การส่งมอบรถของ คุณลูกค้านะครับ กับเซลล์นุกครับ วันนี้ก็ดีใจกับเฮียด้วยนะครับเฮียครับ อ่าครับ เดี๋ยวพบกันใหม่นะครับใน อี พี ต่อไปนะครับ สำหรับวันนี้ก็มาส่งมอบ รถขุดให้กับเฮียถึงที่หมายนะครับเฮียครับ ก็ขอบคุณเฮียสมควรนะครับ มากๆนะครับผม หวังว่าโอกาสหน้าคงได้ดูแลเฮียอีกครับผม ขอบคุณมากครับ นะครับ